สวัสดีครับ เช้านี้ที่เติมฮักฟาร์มครับ วันนี้เติมฮักฟาร์มจะพาทุกท่าน มาตรวจแปลงองุ่นกันครับ ที่ปลูกใหม่ครับอายุต้นได้ประมาณ 2 เดือนครับ ไปดูกันเลยครับ มาดูต้นนี้ครับ เป็นต้นองุ่น พันธุ์อนูต้านะครับ ที่ซื้อมาเป็นตุ้มตอนแล้วมาชำเองนะครับ อายุเขาได้ประมาณ 2 เดือนครับ ตอนนี้การเจริญเติบโตก็ไปในทิศทางที่ดีครับ นะครับ พอดีเขา ติดดอกมานะครับ ก็เลยเอาไว้ดูครับ เพราะว่า ต้นเขาก็เจริญเติบโตดีครับ น่าจะ เก็บไว้ชิมนะครับ เพราะไม่เคยชิมนะครับอนูต้าอันนี้ยอดของเขานะครับ นี่ฮะ การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีครับ โดนหนอนเล่นครับนี่เห็นไหมครับ เล่นบ้างนะครับ ใบเขา แต่ก็เริ่มดีครับ ยอดก็อวบดีครับ เดี๋ยวก็ถึงค้างนะครับ นี่ครับ การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่น่าพอใจครับ เป็นการปลูกใน วงนะครับ เป็นวงล้อนะครับ วงล้อยางรถยนต์นะครับ การปลูกก็จะทำดินให้โปร่งหน่อยนะครับ นะ ดูแล้วผลเขาก็โตแล้วครับ น่าจะได้ชิมครับ ติดตามตอนต่อไปครับ